สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับลูกน้ำเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ลูกน้ำพาทุกคนมาดูนะคะ ที่ดิน สิบสาม ไร่ค่ะ หกสิบ ตารางวาค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนน สองร้อย เมตรค่ะ หน้าถนนกว้าง สี่ เมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ห่างจากตัวจังหวัดสระบุรี เจ็ด กิโลเมตรค่ะ และอยู่ในเขตเทศบาลป๊อกแป๊กนะคะ ตำบลหนองโน อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ เหมาะมากที่จะจัดสรรแบ่งขายนะคะ ทำหมู่บ้านจัดสรรค่ะ เพราะว่าไม่ไกลจากตัวเมืองสระบุรีเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบ่งขายได้ด้วยนะคะ มีทางเข้าออกได้สองทางค่ะ โฉนดที่ หนึ่งสามหกหนึ่ง นะคะ เลขที่ ยี่สิบเก้า หน้าสำรวจ หนึ่งซีซี ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะ และสามารถคุยกับเจ้าของต่อรองราคาได้ด้วยนะคะ